สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับก็วันนี้ลูกจะมาลง
ับ
เราค่ะ
สถิติของผมให้ได้เนาะแปดสิบเจ็ดเนาะแล้วก็
อาจจะไม่ได้
กลับมาเพื่อลง
เออแล้วก็ตอนนี้ผมก็เป็นวินสไตร์
หนึ่ง
หนึ่งและได้ชนะ มาหนึ่งแล้วชนะติดต่อกันเอามาเริ่มก่อนใครก่อนดี
ตังค์ให้หมด เล็กไปใหญ่ครับ
เล็กก็คือจิน
เล็กไปใหญ่
เอ้ย จิน หนูป้าจบ
อ๋อเอาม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 า
จ่ายสี่บาท
หนูป้าดู
อันนี้
อ่ะเลขมามาอยู่ตรงนี้
เฮ้ยมันอยู่ข้างล่าง
อ่ะอันนั้นใช้กุญแจ
มาถึงอยู่ข้างล่างอ่าใช้กุญแจด้วยปึ๊บ
เปลี่ยนเปลี่ยน
โอ้ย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 
เล็กก็
ต้องวางกับหัวไหม
ตัดตัด
ผู้ชมจะเห็นไหม
การ์ด
อ๋อตัดการ์ดข้างล่างหนึ่งใบแล้วก็ได้เงิน
ตัดการ์ดข้างบนหรือข้างล่าง
ตัดการ์ดข้างล่าง
ตัดห้าบาท
เปล่า
กรึบ
โอ้โห
ได้ห้าบาทใช่ไหม
หวาน
ตาเทียนหลง
เออเอาเอาเอาเป็นหนึ่ง
ของน้องไม่มีเลื่อนลงไม่ใช่ ตาหนู ซื้อนี้
ไม่ไม่มันก็มันก็อยู่อยู่ข้างล่างดิ
นะของน้องน้องเขาใช้กุญแจเลื่อนขึ้น
อ๋อเออใช่เขาใช้กุญแจเลื่อนขึ้นโอเค
ไม่ใช่ซื้อนี่เลยนะสามบาทตัวนี้ตัวนี้
เออ สามบาทอ่ะวางวางแถวนี้ก็ได้เอออ่ะ สามบาทแล้วไง
จบเทิร์นไงวะ พี่มิงอุ้ยกูจะจัดละ
จ่ายตังค์แล้วเหรอ
จ่ายแล้วมั้งมั้ง
อ่ามาจ่ายแล้วมั้งได้ไงอ่ะจ่ายยัง
ยังยังยัง
เออมีคนละสิบห้าบาทยังไม่จ่ายเลย โอ้ย อุ้ยโอ้โห โล่มาดีเลย เอาโล่นี้ไว้ตรงกลางดีไหมเนาะ
สาธุ
ละทุ่งทุ่งทุ่งปายา
โหย โล่ก็น่าเอา อันนี้ก็ ก็ดีแต่ว่าไม่เลื่อนลงเอาโล่มาก่อนแล้วกันสามบาท
โหป้า
ถ้าจ่ายสามบาทเอานี้ ซึ่งเป็นการตัดเลื่อนลงไปด้วย เลื่อนลงเลื่อนลงปุ๊บ
ขอซื้ออันนี้ครับ
ศูนย์บาท
นะ ศูนย์บาทเลื่อนขึ้นด้วย
นี่คืออะไรปะ
ไม่ทำไมได้วางตังก่อนแล้ววะ
ก็อยากวางก่อนอ่ะเดี๋ยวลืมอ่ะ
ไม่ได้เดี๋ยวมันต้องเอามาใช้ก่อนไม่งั้นพอวางไปแล้วเดี๋ยวมันไอ้นี่ไม่ได้มันใช้ไม่ได้
ป๊าป๊านี่คืออะไรสองบนการ์ดทุกใบเลย
เออเลื่อนขึ้นนะอะไร
นี่คือจะวางกี่อันก็ได้อะ
สอง บนการ์ดทุกใบใช่ใช่วางสองบาทบนการ์ดทุกใบ
ที่จะวางกี่อัน ป๊าป๊าแล้วจะมีการ์ดนึงที่บอกว่าเติมการ์ดให้เต็มหนูก็วาง Infinity ไปเลยดิ
ก็ก็ก็ใช่ก็ได้วางทุกวางทุกถุงอะ เนี่ยถ้าลูกมีถุงอยู่อันนี้สามถุงลูกก็วางสองบาทสองบาทสองบาทสามถุงไง
โอ้เลเซตที่หลง
เออใช่
ก็จะล้มสถิติให้ได้
อ่ะ ตาเจีย
ป้าเล่นเล่นโลแล้วแบบ
ตาใครนะ
เอ้ยตาเทียนหลง
เล่นโลแล้วแบบไม่มีอะไรทำเลยอะ
ป้าก็ต้องตัดไม่ให้ลูกทำคะแนน
รีเลยปะ รี
เย่ดีนะโอ้ไม่
จริงจริงจริง กูลืมกูลืม ไอ้ลืม
เดี๋ยว
ไอ้ อึ๊บ เหรอ
ดี
อัดอยู่
เดี๋ยว
แนะนำห้องพักเบอร์ห้า
เปลี่ยนไป
อ่ะ เท่าไหร่
คนอื่นได้รับหนึ่งบาทรวมหนูด้วยไหม
อะไรอะคนอื่นไม่ได้รับหนึ่งบาทไม่รวมหนู จีหลงได้หนึ่งบาทปาได้หนึ่งบาท
อ่าปะ จะเล่นมงกุฎ
วางไว้ตรงนั้นใช่ไหมอุ้ยสายมงกุฎเหมือนกันมาตัดกันแล้ว
เจ๋ ง
เลื่อนลงอีกตั้งห้า
บ๊ายบาย
อาใคร
ตาป้าก่อน
เอ้า
เอ้าไม่ใช่เหรอตาป้าดิ
ไม่จะบะ
บ้า
โอ้ตอนนี้เล่นลำบากเว้ย
อย่า ลาผมตับ ตับตีดึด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 
แต่ไม่โอเคแล้วอะ
ดึดตีดึด
แต่ไม่โอเค
อันนี้ดิป้า
ก็มันเลื่อนลงไง
ป้าก็ใช้กุญแจดิ
มาไม่อยากใช้
เอ้าหนูมีคะแนนลดนี่ ได้เป็นหนึ่งบาท
ได้หนึ่งบาทอะไรอ่ะ
คะแนนลด
คะแนนลด
อ๋อ
ไงวะ
โอเค
โหหาตังค์ไงดี
เอ ไม่อยากอยากได้วินสไตล์อะไม่อยาก ไม่อยากได้แต้มแล้ว วันนี้แต้มยากแล้ว
วินสไตล์คืออะไรอ่ะ
ชนะติดต่อกัน ตอนนี้ปาหนึ่งแล้วไงถ้าสมมติปาแพ้ตานี้ใช่ไหม ก็ปาก็เหลือศูนย์กลับไปศูนย์
อ๋อส บ้าบ้าสถิติ
เช่นเปลี่ยนห้าโคตรน่าเสียดายเลยได้ห้า
เออห้าหรือสี่วะจริงๆอ่ะห้าใช่ไหมลูกจำได้ว่าห้าใช่ไหม
ห้ามา วินสไตล์กันจนริวเบื่อจินลงเบื่อ
โอ้ย เอานี้แล้วกันอะใจ
ป้าวิน
ใจนี้เอานี้แล้วกัน
ปิงมอง
มาไงก็ต้องไป
เย้บ้ากับผู้เทียนรัดกันเข้าไว้อู้อัศวินใส่มงกุฎอะ
ใจสองบาท
เอาอัศวินมาอยู่ตรงกลางหัว
อุ้ยแล้วป้าเอามาอยู่ตรงกลางไปแล้ว
เอามา เอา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 ป้าเอาป้าก็เอาอัศวินนี้มาอยู่ตรงกลางแล้วก็ถือว่านี่เป็นแถวล่างได้
อ๋อก็ได้เหมือนกันดีกว่า
ก็ได้เอาอัศวิน
นี่นี่
เอาโอแทนโอแทน
ตาจีหลงก่อนไม่ต้องไม่ต้องไปคิดของคนอื่น
โอแทนเอาอัศวินมาตรงนี้แล้วถือเป็นตรงกลางได้
เออเออเออเพื่อนจะเอา
เออขอใช้กุญแจเลื่อนลง
ก็จะเลื่อนลงเลย
นะ
ปิ้ง
เอาอันนี้
โอ้โหเซตที่หลงที่หลงแบบหวานอะ
ยังเห็นว่าบวกหนึ่งตังต่อนี้หนูมีสองอันก็ได้บวกสองบาท
เออ
ตาหนูเลื่อนขึ้น
ใช่ อันนี้ตังหนูเหรอโอ้โห
ใช้ใช้กุญแจเลื่อนขึ้น
เอาเก็บเอาไว้เข้าถุงเงินส่วน
เอาแล้วสายมงกุฎว่ะสายฟ้า
บูมห้าบาท ได้คืนมาสามบาท
ลาดกันเข้าไว้ลาดกันเข้าไว้
อู้ ตัวนี้คือ คนถุงตัง
หรือได้รับเงินจนเต็มไง
สองใบ เสร็จหนูใบนี้ก็เสร็จใบนี้ก็เสร็จ
จนเต็มสองใบแต่ว่า
ป้าได้เงินคืนมา
อืม
สองบาท
ได้มาสี่บาท
ไม่จะเอาใบนู้นนี่
หนูได้มาสี่บาทนะตรงนี้มันลด
อืม
เท่ากับเสียแค่หนึ่งบาทเพื่อเสียได้ตัวนี้
จะลองใช้คอมโบนี้ดู อ่าป้าเอานี้หกบาทเหลือห้าบาท
ตัวนี้โหดนะ เลื่อนลงไหมปั๊บไม่
ได้กุญแจได้กุญแจหนึ่งดอก
อู้ สองสี่แปด
อ้าวตาใคร
สิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดยี่สิบ
ตาจินหลง
โหดอะไอ้ตัวเนี่ย งั้นหนูขอเอาอันนี้เลย เติมเงินเต็มให้หมดทุกสองถุงจนเต็ม
อ่าสองใบ
เต็มเต็มเต็ม
สองใบไม่ใช่หรอ
ใช่เอาอันนี้อันนี้
เอออ่ะแปดบาท
โอ้โหจงจงโหดแล้ว
ห้า หกเจ็ด แปดแล้วก็ใบนี้
โหใบนั้นสิบหก ใบนั้นสิบ
ห้าแล้วก็โอเค
อ่ะตา
กวาดเงินกลับมาหมดเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอ่ะตาเทียนหลงใช่ไหม
ว้าว เย้ไปเลย
ตาเทียนหลงตาเทียนหลง
มันต้องใช้
ตาทาหลงตาทาหลง ตาหนูอ่ะหนูซื้อตัวนี้อุ้ยไม่ดีกว่า
เย้ไป
เดี๋ยวป้าใส่แว่นก่อน มองไกลไม่ค่อยเห็น
ซื้อตัวนี้
แก่แล้วว่ะ
สามสี่ห้าหกตังหมดเลย เอ้ยตังเหลือหนึ่งบาท
หมดตัวหมดตัวและใจ
ลดมีลดราคาเปล่าใช้ลดราคาด้วยนะ
ลบหนึ่งคืออะไรปะ
อันไหน ก็ลดราคาไง
สี่สี่แต้มต่อลดราคาอันนี้สมมติ
เออต่อต่อลดราคา
อันนี้ก็เป็นแปดบวกอันนี้อีกสิบสองบวกอันนี้ สิบสี่สิบหก
หุยสายลดราคาผสมมงกุฎเหรอ
สิบแปด มีด้วยเหรอมีด้วยเหรอ
อะไรวะสายใหม่อ่ะ สายลดราคาผสมมงกุฎ
สายนี้ตึงจัดอะ
เปิดเชิบไม่มีลง โอ้ย
อู้ใครใครเล่นคนยากจนนี่ต้องมานี่
<laughs> ชาวบ้านชาวบ้านชาวบ้านบอกชาวบ้าน
คนยากจน
ยากจน
มีใจสองก็ โอ้ยตังค์แทบจะไม่เหลือแล้วอ่ะ
ตังค์หนูไม่เรียนแล้ว
เออ
ตังค์หนูโคตรเยอะรวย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 
สี่ห้า เอา นี่แล้วกัน สี่บาทเหลือสามบาท
โชคชะตา เลื่อนลงหนูไม่มีกุญแจแต่โชคชะตานำ
จ่ายสามบาท
ขอบคุณครับคุณโชคชะตาทั้งที่ผมไม่มีกุญแจ
แล้วก็ได้ ได้คืน
พี่เบี้ยบองบองเบี้ยเบี้ยบองบอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเอามาผิดโอ้ยลืม
บ้าจะเอาไหนบ้าเอาไหน
เพราะว่าถ้าเอาอันนี้มามันห้ามไม่ซ้ำโหงั้นปาต้องวางตรงอื่น
อืม
แย่แล้วดูมาผิด
เงามากเลย
งั้นให้ป้าเปลี่ยนไหมล่ะ
ไม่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  เอามาแล้วอ่ะงั้นเอาเป็นด้านนี้แล้วกัน โหด้านนี้ก็จะได้แต้มโคตรน้อยเลย วางนี้ก่อนแล้วกัน ได้หนึ่งสองได้สองบาท โอ้โห แย่แล้ว ดูผิด นี่แหละครับ เพราะดูผิด
ผมชนะแน่นอนนะครับ
แย่แล้ว
จะขอทำลายสถิตินะครับ
ตาเดียว
อันนี้ไปซื้อหนึ่งบาทเพราะลดราคา ปิ้งปังตรง นี้ได้กลับมาสองบาท เอาสองบาทไปใส่นะ
แย่จะจัดเลยตานี้
แป๊บนึงนะ
ตาหนูพิการ
บาท อันนี้สามบาท
ลองเลื่อนขึ้นไหมไม่เลื่อนงั้นก็เลื่อนขอ
ติ้งอันนี้สี่บาท
พลิกอันนี้ไป
ฟิโกกาเมโล
ได้หกบาทจบยี่ห้าเหรียญห้าหนึ่งอัน
ก็ฉันไม่เอาเด็กคนนี้เหรอ
ไม่เอา
มันได้
ได้หกบาทใช่ไหม
ได้ ได้ดีด้วยนะ
ได้หกบาทแล้วก็ได้กุญแจสองดอก
ลืม
อะไรนะ
ลืม
อ๋อ มาใกล้กันละ
ไม่เป็นไรน้องไม่รัด
เพิ่มเพิ่มเพิ่ม
ไม่เป็นไรพี่ไม่
อา ตับป้า ไม่มีอ๋อไม่ได้ขึ้น
ไม่มีใครรัดใคร นอกจากปาจะรัด รอมิสเตอร์บีทอยู่เนี่ย
โอ้โห
มิสเตอร์บีท รอมิสเตอร์บีท
อืม อุ้ย และอันเนี้ย ถ้าสมมุติมาอยู่แถวนี้ก็จะได้สามอันนะ เสียดาย
เสียได้
เอานี้มาละกันศูนย์
เรียบร้อยโดนลาด
ศูนย์บาท
ไม่เป็นไรก็ไม่อยากได้ก็ไม่ได้
โอ้ชอบชาป้า
ป้าขอคิดก่อนนะว่าป้าจะวางตรงไหน
ลิขิต ให้ผมดวงสง่า
เลื่อนเลื่อนขึ้นดิเลื่อนขึ้น
ไม่มีกุญแจ ผมไม่มี
อุ้ย นี่โหด ได้สอง ได้ได้สองคะแนนต่อไอ้ที่มันเป็นชาวบ้านอะ
แป๊บนึงแป๊บนึงขอแป๊บนึง
โหตังจินหลงโคตรเยอะ
ห้าคำนวณไว้ก่อน
เอาแล้วมีการคำนวณมาก่อนแล้วครับ ตอนนี้
มาเหลือเท่านี้ไม่ใช้
ของได้สมัยเดียวหรือเปล่า แปดสิบเจ็ดป้าเนี่ย แปดสิบเจ็ดแต้มป้าเนี่ย
เอ่อ โอ้โคตรสวย ไม่มีกุญแจโคตรไม่ดี
โหตานี้ไม่ได้ ได้แต้มน้อยมากเลย
อันนี้ไป
แต้มนี้แทบจะได้สอง
ป้า สี่บาท ไม่มี
นี่เหรอ
เต็มที่ก็สี่
เออ
ใบนี้ได้แค่สี่แต้ม
ได้หนึ่งแต้มต่อลูกพืชหนูได้สอง
สี่ห้า เออ
ต่อดาบ คนข้างๆได้กุญแจต่อดาบคนข้างๆ
บ้านหนู
ดาบของโกเทียนได้หนึ่งกุญแจ
เอ้ยดาบม้าไม่ดีกว่าเหรอ
เออดาบปะ
เออ
ขอบคุณที่บอก
อ่าป้าหนูขอใช้กุญแจเลื่อนขึ้น แล้วก็ซื้อนี้ลดราคาไปเหลือเหลือ
ตอนนี้ไม่มีเลยวะ
เออ
สามบาท
เหลือสามบาทบาททอนมาสองบาท
อีกโกกับ
ตอนนี้ต้องวินสไตล์ต้องแตะก่อนแล้ว แต่ว่าขออย่าให้เพิ่งอย่าอย่าเพิ่งมีใครไอ้นี่เลยเออ
เลยสถิติ
เออเอาไงดีตอนนี้อยู่ข้างบนด้วย อ่ะลองใช้กุญแจ รีแล้วกัน
โถ
รีแถวบน ดู
โอ้โหโหเจ้าชาย
อุ้ยไม่มีมิสเตอร์บี
อื
เออ
ม
เอ้ย
เรียก เกลือทั้งป้าเกลือทั้งน้อง
หกจ่ายห้าอ่าอันนี้มา
โอ้ใครก็ได้
จ่ายห้าแล้วก็ ไอ้ป้ามีส่วนลดสองบาทจ่ายแค่สี่ จ่ายแค่สี่บาทแล้วก็ได้กลับคืน หนึ่งสองสามได้กลับคืนสามบาท
ปลาปลาจินลีดู
อ่ะ เลื่อนเลื่อน เลื่อนลงครับ
ลีลาลีลาลีลา
ป้าอันนี้คือต่อคู่ใช่ไหม
สาม
คู่หนึ่งก็ได้เจ็ดใช่ไหม
สามอันสามอันสามอันได้เจ็ด
แล้วก็อีกสามอันก็รวมเป็นสิบสี่
ก็ได้เจ็ดใช่
โอเคเอาอันนี้เลยหกบาทหมดตัวและใจ
ตัวเล็ก
หกบาทหมดตัวแล้วใจ
เอ้ยเดี๋ยวมีส่วนลดไหมเอามีมีมีเย้เหลือหนึ่งบาท
เอาไปจัดไป
มีสองคู่ได้มาสิบสี่แต้ม
ใช่เหรอสองคู่เลยเหรอ
ใช่
ไม่กินสองคนวะ
โอ
อันนี้แป้ดอันนี้หกอันนี้สิบอันนี้สิบอันนี้สิบหกอันนี้สิบสี่อันนี้หก
เอาว่ะดู
ขอทะลุสถิติ
โนลี
ดู
ครับ ครับ
เฮ้ยไปจะได้สมัยเดียวเหรอวันเนี้ย
เย้ ไม่ดี มิสเตอร์บี
ไปแล้วไปแล้ว
มิสเตอร์บีมิสโอ้อาเชียอย่าอย่า
โอ้โหแล้วมีแต่การ์ดที่กู ที่โก
อ่า
ไม่
ขอนี้ได้ไหมอย่าลาน
เปลี่ยนเอานี้แล้วกันเพราะว่า
โอ้โหลืมดูอันนั้นไม่เป็นไร เอาไป
ลดไปสองเหลือหนึ่งบาท
โอ้โหหนึ่งบาทเลย เลือดขึ้น
โอ้ไม่ดี
หนูได้รับ เออกุญแจหนึ่งต่ออันนี้
ต่อพนมมือ
หนึ่งสองได้กุญแจสอง
ได้สอง ฟ้าเอาอะไรดีเนี่ย ไม่มีอะไรเล่นเลยเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ หกแต้มต่อการ์ดที่เท่ากันสามอันที่การ์ดที่เหมือนกัน
ที่ไม่ซ้ำกัน
ที่เหมือนกัน สามอันหนึ่งสอง
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม เฮ้ยหนึ่งสองสามเฮ้ย
เอ้ยอันนี้ อุ้ยสิบสองแต้ม
เจ็ด หก
เฮ้ยปาถ้าปาได้นี่อีกอันปาก็รวมเป็นเอาหกคูณสาม พอดูหกสองสิบสองหกสามสิบแปดแต้ม
อืม อ้ายช่วยด้วย ตังค์ไม่พอ ตังมีสี่บาท
จะไม่มีใครรัดป้าแต่ป้าต้องเอานี้ป้าต้องเอาการ์ดนะครับ
หนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีสี่บาทอันนี้ลดหนึ่งอันนี้ลดสองเจ็ดเหลือห้ามีสี่บาทตายแล้ว
ป้าก็เอาเอาการ์ดมาคว่ำดิ
ป้า ป้าข้ามไปดีกว่าป้าไม่อยากคว่ำการ์ดเลยอ่ะไม่งั้นคว่ำการ์ดเท่ากับแต้มเหลือศูนย์จิหลงยังไม่เห็นได้คว่ำเลยเห็นไหม
เนี่ยเดี๋ยวก็ต้องคว่ำแล้วเนี่ยเงินไม่พอเนี่ย
ไม่
หมดตัวเลยใจแล้วเนี่ย
โจ ไม่หมดเลย ป้าขอคิดกันป้าเอาอะไรดีวะ เท่ากับการ์ดใบนั้นจะไม่ได้อะไรเลยอ่ะรีดีไหมวะรีเลย
ไม่
ยอม
ลีลาลียังไงตานีปาอาจจะแพ้แน่นอน
ดู รีดูการ์ด โห
อู้ บวกห้าตังได้ห้าแต้ม
หนึ่งสองสิบ
สิบ สิบห้า
อ้าตังไม่พอ
ป้าต้องหยิบการ์ดไปพลิกอะ หยิบการ์ดไปพลิกกับป้าไอ้ป้ามันเจ็ดบาทมันลดเหลือสี่ไม่ใช่เหรอ นี่ หก
ก็หนึ่งหก
หกห้า
ห้า ได้แค่ห้า เงี้ย สุดท้ายต้องเอามาคว่ำจริงๆเลยเนี่ย
อันนี้ดิบ้าสี่บาทพอดี
การไม่หมดเลย
สิบแต้มถ้าไม่โอเคป้าหนี
เออยังไงก็ต้อง อ่ะหยิบมาคว่ำ
จะไม่มีใครรัดป้าแน่นอนรับประกันได้
ไม่ได้ ละ ลาไปเถอะ
ไม่ร้านไม่ร้าน กุญแจเลื่อนลง
อ่ะ
ใช้กุญแจเลื่อนลงครับแล้วก็ ซื้ออันนี้มีส่วนลดพอดีจ่ายแค่หนึ่งบาทหมดตัวจริงๆแล้ว
อืม อืม
แล้วก็ได้ทุกอย่างสอง สอง
อืม
สอง
โห combo ถุงตัง
สอง
ตานี้ combo มันออกอ่ะ
สอง
ของปาไม่ออกเลย
พวกพวกพวกเงินทั้งหมดกลับมาใหม่แล้ว ฮิเพราะอย่างหนูไม่มีจนหรอก
ตาหนู ขอนี้
เศรษฐีหนึ่งบาท
ได้ ได้หนึ่งต่อที่ที่ที่ไม่ว่าง
ไม่ว่างหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดได้เงินแปดบาทโอ้โหเอาว่ะ
แป๊บนึงนะมาขอเสีย
แย่และไม่เลื่อนขึ้นอีกต่างหาก
โอเคป้าพอรวมพอเสียรวมๆแล้วหนูได้แค่สี่บาท
เออ
แต่ทุกอย่างจะเต็มหมด
เอ้ย อันนี้ได้สองต่ออันที่อะไรนะ
ไม่สามปลาสามกระจุยกระจายกระจุยกระจุย
อันนี้
ป้าเชื่อหนูไหมว่าหนูจะทะลุ ทะลุไปถึงแบบ
จ่ายจ่ายกุญแจ นี่นี้
มิสเตอร์บี
ออกยามาหน่อยดิ
โอ้มิสเตอร์บี เซ็ตหนู โอเคช่วงนี้โดนปลาลัดชัวร์
สองเออเหลือหนึ่งบาทปาจ่ายหนึ่งบาทเอานี้ปาก็จะทำคอมโบปา เออ
ป้าไม่รอดทุกคน
เฮ้ยก็ได้แค่หกแต้มเองนี่หว่าอ๋อได้หนึ่งบาทตามนี่ได้หนึ่งได้สองได้สองแต้มได้
โอเค
ไว้เก็บ
สองบาท
เอานี้นะน้องน้องขอนี้นะ
ห้องเลยดิ
แย่แหละ
เวลาหลับตาม
เฮ้ยแต่ว่า
ตาจินหลง
อยู่ มาสองบาท
ไม่เตอ
ติงติง
มันมาโหดจีหลง
มีส่วนลดไหมมีส่วนลดนี่ไง
น่ะ
เออแกเป็นหนึ่งบาทลดลด
เหลือบาทหนึ่ง
อ่ะได้
เอากลับมาคืนเอา
แล้วก็ได้ทุกอย่างสอง
สองทุกใบ
เติมเต็มสองไว้
สอง
เงินล้นอยู่แล้ว
อันนี้เต็มหมด อันนี้เต็ม
อ่ายังไงเงินก็ลด ยังไงเงินเงินตรงนี้ก็ไม่ได้กองอยู่แล้ว
นี่เต็ม สองเอา
เห็น
อ่ะ
ป้าเงินเหรียญหนึ่งหมด
ตาเทียนลง อ่ะเดี๋ยวป้าแลกให้
อ๋ออันนี้เปลี่ยนเป็นห้าอ่ะเปลี่ยนนี้เปลี่ยนเป็นห้า
เออ
เห็นจีหลงแล้วหนักเลยตาหนูเอานี้มา
ได้สองบาทแล้วมันจะเปลี่ยนเป็นห้าได้ไงลูกมีวางสองบาทอยู่มันได้เติมสองบาทใช่ไหม
งั้นงั้นก็ไงดีงั้นป้างั้นอันนี้
นี่ไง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 นี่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 
เอ้าเงินป้านะ
นี่ไงนี่ไงแลกบาทแลกไปเออเติมสองบาทจึ๊บ
ป๊าป๊าอ่ะหนูหนูใช้กุญแจเลื่อนขึ้น
สองบาทป้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วก็อันนี้บวกหนึ่งตึ๊ด
อ่ะ
แล้วก็โอเคครบ
ใช้กุญแจเลื่อนขึ้น
อืม
วางตรงนี้ เจ็ดบาทใช่ไหมลดไปเจ็ด ลดไปเหลือสี่บาท
หกห้าสี่ใช่เหลือสี่บาท อ๋อยมีเลื่อนขึ้นไหม
ป๊าป๊า
ไม่มีเลื่อนขึ้นด้วย
โอเค
คนอื่นได้รับสองบาทป๊าได้รับสองบาท
ป้าหนูขอเติมให้หมดเลยนะ
อ๋อคนอื่นได้รับสองบาทด้วย
สี่
จินหลงได้รับสองบาทเอาและ
ห้า สี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าเก้า อันนี้มา
ไป
โอ้ย
ลี
ตัวนี้ศูนย์ลืมดู
หลุดจบเกมแล้ว
ตัวนี้ศูนย์ลืมดูอ่ะ
ลี
ได้เวลาทำลายสถิติของทุกคนให้ล้มละลาย
เนี่ย อ่าเดี๋ยวดู ได้ละ
ป้าดูนะดูให้ดี ตัวนี้ไร้ค่ามากเลย
โหตรงนี้มันก็ไม่ได้เลย
ป้าเอาไปเรียนแพ้หนูแน่
เอ่อ สองสี่หกแปดสิบ ตรงนี้ได้สิบแต้ม ถ้าซื้อการ์ดนี้มาศูนย์ ถ้าซื้อการ์ดนี้มา เต็มที่ก็ได้แปด
ไอ้เดี๋ยวไปเอาเครื่องคิดเลขนะ
เออ ก็ต้องอันนี้แหละ
ขอยืมมือถือ
อ่ะ
มันสิบมันพลังมันพลัง
ตัวเองเอาไปเครื่องคิดเลข
ห้าเหลือจ่ายสี่บาท
มือถือหนู
จ่ายสี่บาท
มา สถิติหนูจะไม่มีใครทำลายได้
โอ้ยแย่ ดูของใครก่อน
แน่นอน นวลนวล
แม่ได้ชาร์จแบตมือถือให้หนูไหม
เอาไป จัดไป
อยู่ในกระเป๋า
เออแป๊บนึงหาเครื่องคิดเลขก่อนโอเคมาของหนูก็คือ
แล้วก็ของป้าต้องหนูโอนนะ
ตังตังเติมเต็มหมดแล้วใช่ไหม
ใช่ครับอ่ะอันนี้เก้าคูณสอง
ไม่ไปเอากระดาษมาจดไหมป้า
สิบแปด
เอาสองสิบแปดนี่ไม่ต้องอ่ะเดี๋ยวจินหลงอันนี้เลย
สิบ แปด สิบแปดอันนี้บวกหก
กี่คู่
บวกเออบวกวันนี้มีสองคู่อะเนี่ยหนึ่งสองแล้วก็สามหนึ่งสองสามหนึ่ง
หมด
อ่ะโอเคสอง
สองคู่ ไม่ไม่มีพนมมือแล้วมีพนมมือแค่สอง
สาม ไม่เนี่ยเนี่ยอ่ะเดี๋ยวดูก่อน
มีพนมมือแค่สองจำไว้ดิเนี่ยมันไม่มีพนมมืออีกแล้ว
สิบสี่สิบสี่
ก็ยังไงก็
อ่ะบวกสิบสี่
เออ
อุ้ยแค่สามตัวได้
แล้ว
บวก
สาม
ก็
สิบ
แปดแล้ว
บวกสิบ
สิบสี่ แล้วก็
บวกสิบ
บวกสิบแล้วก็
บวกสิบ
บวกสิบ
บวกสิบหก
บวก
อุ้ยเท่าไหร่แล้วน่ะ
อะไรผิด
เจ็ดเจ็ดแล้ว
เจ็ดเจ็ด
กดผิดกดผิด
เฮ้ยมันมันมัน
สิบ
บวกหก เจ็ดสี่แล้ว
หกบวกหก
บวกหก
บวกแปด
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 บวกแปดเก้าสิบหก
เฮ้ย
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 เก้าสิบหกเก้าสิบหก
เอาว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยโดน
เก้าสิบหกทำลายสถิติได้
เพื่อนหรอก
เดี๋ยวมามา
แล้ว
อะไรวะ
ทำลายสถิติได้แล้วทุกคน
ปลาคองได้ ปลาคองได้ทีเดียวเองอะไรเนี่ย
อ่ะคราวนี้สถิติจริงแล้วนะป้าสถิติจริงแล้วนะป้า
อะไรวะ
ตอนนี้สถิติที่สามอยู่ที่แปดสิบสี่สถิติที่สองอยู่ที่
ของหนู แปด
อ่ะเอาช่วย
แปดสิบเจ็ดและสถิติที่หนึ่งอยู่ที่เก้าสิบหกห่างกันสิบคะแนนกว่า
สี่ สี่สามสิบสองสิบสองสี่สี่สี่สองแปดสี่สามสิบสองสิบสองแปดบวกสิบสองเอ้ย
เฮ้ยพิษ
เยี่ยมไปแล้ว
นี่นี่
ไม่ได้เล่นตัดจินหลงเลยมัวแต่จะทำของตัว
มามา
เฮ้ยเราขอทำเองเราขอทำเอง
เอง
มันแล้วนึงแล้วนึง
กดสีกดสีกดสี
โอ้โห เละ
กดอย่างเงี้ย
อะไร
เอาไหมแปด
แปด
มามาเดี๋ยวเราทำไมบวก
สี่หนึ่งสี่
สี่สองแปดสี่สามสิบสอง
สี่สองแปดสี่สามสิบสองสิบสองแต้ม สิบสองบวกสี่หนึ่งสี่สี่สองแปดบวกแปด
ไม่ปุ๊บ
นี่ใบนี้แปดแต้มใบนี้
บวก แปด
สามหนึ่งสามได้สามแต้มใบนี้ได้สามแต้ม ใบนี้ห้าบวกได้ห้า สิบ สิบห้าได้แค่สิบอ่ายี่สิบอู้เฮ้ยเกินไปห้าสิบสิบห้ายี่สิบยี่สิบห้าอ๋อยี่สิบห้า
ยี่สิบ ยี่สิบห้า
ห้าบวกอันนี้ห้าห้าพอดีก็ได้เหรอ
ได้
ได้นะอ่ะให้ไปอ่ะ อด
ศูนย์
มีตังวางเอาตังวางเจ็ดบาทพอดี
อันนี้พี่ต่อ ห้าเจ็ดพอดีเจ็ดสิบสี่
บวกสิบสี่แล้วก็บวกห้า
บวกห้าบวกห้า
บวกเจ็ดห้า
เจ็ดสิบห้า
ไว้บวกอีกหนึ่ง
เออบวกกุญแจอีกหนึ่งจินหลงมา
เจ็ดหกเจ็ดหก
เจ็ดหกโอ้
เก้าสิบหก
ย
โอ้
โคตรเยอะผม
ตาป้า
เกินเป็นยี่สิบอ่ะ
ป้าอันนี้ไม่ซ้ำกัน สี่หนึ่งสี่สี่สองแปดสี่สามสิบสองสี่สี่สิบหกสี่ห้ายี่สิบ มาถึงยี่สิบอันนี้ สองได้แค่สองแต้มโอ้ my god เฮ้ยมาไม่มีถุงเงินเลยไม่ได้วาง
เอาใหม่กูด
อันนี้ สอง สี่หกโอ้โหบวกหก อันนี้ไม่ซ้ำกัน
จริง ที่หลงเกือบร้อย
เฮ้ยดูผิด อันที่ไม่ซ้ำอ่าอันนี้ไม่ได้แต้มเลย
ไม่ไม่เป็นไรปะไม่เป็นไรดูผิดไม่เป็นไรให้ให้ไม่เป็นไรอ่ะไม่เป็นไรเอาเอาใช้
ไม่ได้แต้มเลยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อันนี้สี่ได้อันที่สี่บวกก็สาม เฮ้ยเทียนหลงอันเนี้ยจริงๆต้องไม่ได้เว้ยเพราะมันห้าบวกอันนี้ห้าเฉยๆไม่ได้เพราะอันเนี้ยมันก็เขียนสี่เฉย
ต้นขายเป็นเจ็ดเอ็ด เจ็ด
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังไงก็ไม่นี่อยู่ดีสามก็เอ้ยเอ้ยเอ้ยอาจอาจได้อันนี้อาจได้แต่ว่าอันนี้หมายถึงว่าตังที่สี่ ที่สี่เท่านั้นเนาะก็คือ สาม อู้ ได้แค่สามแต้ม
เจ้าชายได้ศูนย์นะป้าเจ้าชายได้ศูนย์
อันนี้อะไร
ศูนย์
เจ้าชายได้ตัวมันเองได้หนึ่งเอ้ยได้สี่ อ่าอันนี้ไม่ซ้ำกันเลยเหมือนอันนี้เลยแต่อันนี้ได้แค่สอง
ป้า
สองสี่หกแปดสิบ
ป้ารู้ไหมว่าทำไมคอมโบหนึ่งมันหนึ่งโหดเพราะไม่มีใครขัดขาหนูเลยไง
บวกสิบใช่สองสี่หกแปดสิบบวกอีกสิบ
คอมโบโหดเพราะว่าไม่มีใครขัดขาหนูเลยอะ
ได้แค่ห้าสิบห้าแต้มเองอ่า
ห้าสิบห้าเจ็ดสิบเอ็ดเก้าสิบหก
โอ้
จบแล้วจินหลงทำลายสถิติเก้าสิบหกคะแนนยังไม่ถึงร้อยอยู่ดีเนาะแต่ก็ถือว่าเยอะ
ทำลาย แต่ว่าทำลายแต่ว่าทำลายสถิติแปดสิบเจ็ดของป้าห่างกันไปเก้าแต้ม
เออ ปารักษาแชมป์ได้ อาทิตย์เดียวเองยังไม่ถึงอาทิตย์เลยมั้ง ไปโอเค คลิปนี้ก็จบแล้วนะคร
เอ้ยขัอขอบอกอะไรก่อนนะครับ
บ อ่ะบอกอะไรอ่ะขอบอกอะไร
ก็คือจะบอกอันดับนะครับอันดับที่สามเนี่ยก็คือ
อ๋ออยากบอกอันดับ
ผู้ที่ทำก็คือริวนะครับแปดสิบ
อ่า
และ
ดับที่
แปดแปด
อันดับที่
สอง
สิบสี่แปดสิบสองไม่ใช่อะไร
สองก็คือ
เออแปดสิบเอ็ดแปด
เร็วประมาณ
แปดสิบแปดสิบ
สิบสอง
เออแปด
แปดแปดสิบไม่ใช่เหรอ
ประมาณแปดสิบสองแหละเพราะว่าจินหลงตอนนั้นแปดสิบสี่
แปดสิบ ส่วน ครับ ส่วนสถิติที่
สอง
สองก็คือเอ้ยไม่ใช่สถิติที่เท่าไหร่นะสถิติที่สามนะครับผมทำนะครับแปดสิบสี่และสถิติที่สองปักเป็นทำนะครับแปดสิบเจ็ดและสถิติที่หนึ่งผมทำใหม่นะครับเก้าสิบหกครับคราวนี้เยอะกว่าเดิมนะครับ
สองเอง
โอเคเป็นไงเกมนี้รู้สึกเป็นเป็นไงบ้างพอพอเล่นนี่นี่ประมาณเกมที่ประมาณเกมที่เก้าแล้วนะ
รู้สึก รู้สึกสิบ
ว่าคอมโบมัน
รู้สึก รู้สึกสิบเต็มสิบเพราะว่าตัวเองชนะ
สิบเต็มสิบแล้วจากไม่ชอบเลยตอนนั้นตอนนั้นลูกเคยบอกไม่ชอบเลยอ่ะ
ที่เหลือหนูครองแชมป์นี่หนูไม่ห่วงเลยว่าใครจะมาแซงหนูแล้ว
อ๋อ
เหลือแค่ต้องครองแชมป์แบบชนะทุกตา
มาอีกตาหนึ่งมา
อีกตังเรา
ไม่เอาไม่เอา
ขัดใจงั้นงั้นเองก็ไม่ต้องเล่น
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาแล้วเห็นปะเอาไง
โอ้ย มาอีกตาหนึ่งกับป้าก็ได้
ก็เท่ากับว่าตอนนี้แต้มสูงสุดนะครับ
No God
เก้าหก
ที่ถูกบันทึกไว้ เก้าสิบหก มีใครทำได้มาเอาคะแนนมาโชว์เลย นะ
ตบมือให้เลยใครทำได้โคตรโหด
อันนี้ อันนี้เล่นแบบไม่ได้
เล่นแบบชิวๆไม่ได้ขัดขา
มี มีได้การไม่ได้มีการวางแผนอะไรก็
ไม่ได้มีการขัด
ไม่ได้
เลย
ขาอะไร
ไม่ได้ไม่ได้มีการขัดขาอะไรเลย
ถ้าขัดขาบานนี้แต้มหนูคงเละเป็นโจ๊ก
เออลุงยีป้าน่าจะขัดขาดีกว่าแบบว่าเฮ้ยไม่อยากให้ใครทำลายสถิติ
เออ
แปดสิบ แปดสิบเจ็ดของป้าแต่ป้าก็กะทำ
ป้าป้าเนี่ยป้าเห็นป้า
combo ของป้าไง
เนี่ยป้าเห็นมิสเตอร์บีอะแล้วแล้วป้า
มิสเตอร์บีทเหรอนี่การมิสเตอร์บีทครับเขาบอกว่าเหมือนเหมือนมิสเตอร์บีท แสงสะท้อนมันนี่มันนี่หยิบให้โอเค โอเค
ก็เหมือนป้าไม่ขัดขาดูเนี่ย
เหมือนไหม
ป้าไม่ขัดขาดูเนี่ย
อ๋อ
ถ้าป้าขัดนี่หนู
ป้าป้าก็จะทำคะแนนของป้าอยู่
สิบแปดแต้ม โอเค
แต่ตัวคุณยายหนูยี่สิบห้าแต้มอะ
อืมเออตัวเดียวแม่งยี่ห้าแต้มโอเค
ถ้าได้ถ้าได้คุณยายเก้าตัวนี่ก็
โอ้ประมาณ
สองร้อยได้ไหม
โอเคเอาเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ ประมาณสิบห้าหนึ่งสิบห้าสิบห้าสองสามสิบสิบห้าสาม
เดี๋ยว
สี่ห้าแต้มเลย
สี่ร้อยห้าสิบ
เนี่ยเรียนเลขได้สูตรคูณด้วยได้ได้ได้เอาสูตรคูณมาใช้ตรงนี้ด้วย นะ
นำเกมนี้
เป็นการคูณ
เกมสำหรับวันนี้
โอเคครับบ๊ายบายครับทุกคน
ยิน บ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีครัับ
สวัสดีคร บ
อุ๊ย